ตราสารหนี้คืออะไรครับพี่ ตราสารหนี้คืออะไรเหรอ ตราสารหนี้ก็เป็นเหมือนกับเอ่อ การกู้ยืมเงินนั่นแหละ เพราะมันมีคำว่าหนี้อยู่ มันก็แค่แบบการกู้ยืมเงินคอนเซปต์ง่ายๆครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าดูเป็นอะไรที่เป็นทางการสักหน่อย อย่างเช่น สมมุติว่า ผมมีบริษัท แล้วผมก็แบบอยากจะแบบไปกู้คนอื่นมา ไปกู้ธนาคารเรทแพงอะไรแบบนี้ ก็อาจจะแบบกู้เงินคนทั่วไปเลย โดยการออกตราสารหนี้มาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในตราสารหนี้เนี่ยก็จะเขียนระบุไว้เลยว่า เออผมจะ ขอกู้เท่าไหร่ จ่ายเงินดอกเบี้ยยังไง แล้วจ่ายเงินต้นยังไง อะไรประมาณนั้นนะครับ ตราสารหนี้มันเหมือนมันเป็นแบบว่า เอกสารระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้นึกออกใช่ปะแล้วคนที่เป็นเจ้าของเงินนะครับ คนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเขามีเอกสารเนี่ยเขาก็สามารถเอาเอกสารเนี่ยไปซื้อขายกับคนอื่นได้ มันจะมีตลาดกลางที่จะแบบซื้อขายคนอื่นคือการที่คุณไปซื้อตราสารหนี้มาจากคนอื่น อีกทีหนึ่งอ่ะไม่ได้ซื้อโดยตรงจากคนกู้เนี่ยมันก็คือเหมือนคุณไปซื้อหนี้มานึกออกใช่ปะ แล้วคุณก็เป็นเจ้าหนี้คนใหม่แทน แล้วคุณก็ได้รับดอกเบี้ย แล้วก็คุณก็จะได้รับเงินต้นเมื่อถึงเวลาที่กำหนดประมาณนั้นครับ มันก็คือก็คือการกู้ยืมเงินกัน แต่ว่ามันมีความเป็นทางการมันมีระบบมีระเบียบมีตลาดอะไรของมันมากกว่า ลุงนายพูดไว้ว่า Robux คืออนาคต วันนี้ผมดูหนึ่งปีที่ผ่านมาหุ้น Robux สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าพี่คนนี้เขาแทงแม่นนะ พี่บ่วงเหรอครับ คิดว่าตัวไหนคืออนาคต โอ้ยผมไม่รู้หรอกครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการเอ่อมองอนาคตได้ แล้วถ้าหนี้โดนบิดจะเป็นยังไง อ่า คือมันมีคำว่า default rating อะครับ ในในวงการการเงินเนี่ย เวลาที่ลูกหนี้ไม่จ่ายบิดนะครับผม เขาจะเรียกว่าลูกหนี้เนี่ย default ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า default มันจะมี default rating ของหนี้อยู่ของตราสารหนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่ลูกหนี้จะไม่จ่าย ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะก็คือยิ่งบริษัทนั้นอะห่วย นึกออกใช่ปะความสามารถในการที่จะจ่ายเงินมีน้อย โอกาสที่จะบิดมีเยอะ แต่ถ้าโอกาสที่จะบิดมันน้อย default rating มันน้อย ก็คือถ้าสมมุติว่า default rating มันน้อยอ่ะโอกาสที่จะบิดมันน้อย มันก็จะถือว่าเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือไงนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกตราสารหนี้ระดับประเทศแบบหุ้นกู้ ผมก็ไม่ชัวร์ว่าหุ้นกู้หรือกับตราสารหนี้เนี่ยมันเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า หุ้นกู้หรือตราสารหนี้ของเอ่ออเมริกาอย่างเงี้ยที่แบบประเทศอเมริกาออกมาเลยนะ ไม่ใช่บริษัทของอเมริกา มันก็จะเป็นตราสารหนี้ที่มี default rating ที่ต่ำมาก หรืออาจจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย นึกออกใช่ไหม ก็คือโอกาสที่อเมริกามันจะไม่จ่ายตังค์อ่ะมันมันน้อยมากถึงขนาดแบบไม่มีเลยอ่ะเพราะว่าคุณลองนึกภาพว่าถ้าอเมริกามันล้มละลาย อเมริกามันไม่มีตังค์จ่าย คือทั่วโลกแม่งพังหมดแล้ว เพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์หรือค่าเงินของอเมริกาเนี่ยมันมันเข้าไปอยู่ในทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้ ทุกคนแม่ง ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนบนโลกใบเนี้ยมันถูกผูกเข้ากับ ยู เอส ดอลลาร์หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าอเมริกาไม่จ่ายหนี้ ก็คืออเมริกาล้มละลาย คือดอลลาร์ไม่มีค่า ก็คือทุกคนแม่งชิบหายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยตราสารหนี้ของสหรัฐหรือว่า ยู เอส Bond ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็เป็นเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปลงที่ไหนก็อาจจะเอาเงินมาลงไว้ที่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าโอกาสที่จะได้เงินคืนเนี่ยทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยมันมีอยู่แล้วแบบนี้ หุ้นกู้เท่ากับเอกชนตราสารหนี้เท่ากับรัฐ อ๋อโอเค ผมก็จำภาษาไทยไม่ค่อยได้จำถูกๆผิดๆ